ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดธาตุไฟนะคะ เรามาส่องความรักของคนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ประจำเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธาตุไฟก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคลิปโดยรวมนะคะทุกท่านนะ อย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น คลิปนี้แบ่งออกเป็นสอง part นะ part แรกจะเป็นในเรื่องของคนที่มีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน part ที่สองจะเป็นในเรื่องของคนโสด ต้องขออภัยนะคะ อาจจะมีเสียงเบาเป็นบางช่วง หรือบางทีมันอาจจะเป็นแบบขาดขาดหายหายนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะเกิดความบกพร่องเนาะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิงเพศชายเพศที่สามกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ดูได้หมดเลยนะคะ อ่ามันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ไม่ต้องไปใส่ใจ บางทีอาจจะมีเสียงน้องแมวร้องหรือเสียงรถนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วย เพราะว่าคนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ คนมีประเด็นนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คนมีประเด็นนะ หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เดือนกันยายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับชาวส่องของกลุ่มธาตุไฟด้วยนะคะ เอาละมาดูกันนะคะ คนโสดเดี๋ยวเป็น part ที่สองนะคะ ผู้อ่านจะเปิดไพ่แค่หกใบเท่านั้นนะคะ ไพ่ได้สับไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ The Strength นะ ใบที่สองนะคะ สิบดาบนะ ใบที่สาม สองดาบ ใบที่สี่ หนึ่งถ้วย ใบที่ห้า Justice ใบที่หกนะคะ หนึ่งดาบนะ ราชินีถือดาบนะ เอาละค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ คนมีประเด็นสถานะที่ไม่ชัดเจน กลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เอ่อ ผู้อ่านมองว่าจากหน้าไพ่นะคะ คุณน่าจะ อ่า มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะนะคะ ที่มันยังคับข้องใจนะคะ บางคนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับลักๆเลิกๆกันอยู่แบบนี้ พยายามจะตัดขาด พยายามจะเลิกรา พยายามจะไม่สื่อสารนะคะ คุณน่าจะได้ดีลกับในกลุ่มธาตุไฟเหมือนกันก็ได้นะ เมษสิงห์ธนู หรือ อ่า มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะ หรือเป็นได้ทุกราศีนะคะ ทุกคนเนาะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์นี้มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันยังแบบ อ่า ไม่ถูกต้อง อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ เป็นฝ่ายเขาก็ได้นะคะ ที่ยังมีเรื่องราวของ อ่า ความไม่ชัดเจน เช่น คนที่เราดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ เขาอาจจะเคยแต่งงาน หรือเคยมีครอบครัว หรืออะไรก็ตามที่ยังมีพันธะภาระ หรือเป็นเอกสารทางด้านกฎหมาย เช่นทะเบียนสมรสที่ยังแบบว่าคาราคาซังนะคะ นะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เป็นการวัดใจวัดความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะว่า สิ่งนี้จะเป็นเครื่องการันตีหรือเปล่าให้คุณได้สบายใจเนาะ ทุกๆครั้งนะ คุณกับเขาอาจจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ พอพูดคุยกันสักพักหนึ่งก็จะเกิดการแบบไม่พอใจหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะทำท่าทีเหมือนแบบน้อยอกน้อยใจน้อยนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะติดต่อไม่อยากจะสื่อสาร อาจจะหยุดคุยกันมาสักระยะหนึ่งคุณดีลกับใครก็ได้นะ ต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้หมดนะคะ แถมต่างอายุก็ได้นะ คุณพยายามหลายครั้งแล้วค่ะว่าคุณจะตัดความสัมพันธ์ แต่ มันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ว่า คุณลืมเขาไม่ได้ หรือคุณไม่สามารถที่จะตัดเขาได้ คุณอาจจะพูดไปแบบเหมือนอารมณ์ชั่ววูบ แต่จริงๆแล้วในใจอ่ะต้องการให้เขาอยู่ในชีวิตนะคะนะ อาจจะเป็นการสลับกันก็ได้นะทุกคน อาจจะไม่ตรงก็ได้นะตรงนี้เนาะ มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่า รักสองทางเลือกนะ อาจจะเป็นฝั่งเขาฝั่งคุณก็ได้นะ ตรงนี้ที่มันมีความรักที่มากกว่าหนึ่งคนนะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ยังแบบคาราคาซัง หรือเป็นฝ่ายคุณที่แบบอดีตคนรักยังมาพัวพันก็เป็นไปได้นะทุกคนนะนะคะ คนคนนี้น่าจะทำอาชีพเกี่ยวกับอ่าราชการ เกี่ยวกับทนายความก็ได้นะ เกี่ยวกับนักกฎหมายนะ เกี่ยวกับในเรื่องของ อ่าคนที่ให้คำปรึกษาก็ได้นะคะ หรือครูบาอาจารย์ได้หมดเลยนะคะนะ เอ่อเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นจากมิตรภาพ เป็นการเริ่มต้นจากการช่วยเหลือนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณแน่นอนเลยว่า มันเป็นความรู้สึกที่ว่า อยากจะให้คุณเข้ามาในชีวิตเขา และเป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายไป เขาอาจจะมองว่าเออที่ผ่านมาเขาก็คบกับคนมาเยอะคุยมาเยอะ แต่คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่น ทำให้เขาอะนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะแบบตัดขาดกับคุณได้ คุณกับเขาอาจจะเคยพูดกันแล้วว่า เราสองคนมันไปต่อกันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันมีอุปสรรค มีพันธะหลายอย่าง นะ คุณกับเขาอาจจะมีการห่างกันไปสักพัก สุดท้ายก็ย้อนกลับมาหากันเหมือนเดิมนะ มันเป็นเรื่องราวที่แบบเจ็บปวดนะ อืม มันเหมือนกับอ่าไปรู้ข้อมูลหรือไปเห็นบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ความรักเนี่ย มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ เราทำไมแบบต้องถูกแทงข้างหลัง เอ๊ะ ทำไมเราต้องแบบเจอเรื่องแบบนี้ มันจะเป็นคำถามในใจของคุณตลอดนะคะ เรามาดูหน่อยว่าสถานการณ์ของคุณที่เจอแบบนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นของคุณคิดยังไง อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะทุกคน ขอโทษนะ แล้วก็เรื่องเสียง อ่า มันอาจจะเบาไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ มาดูหน่อยว่าเขาคิดยังไง หกเหรียญนะคะ ห้าดาบ Lover โอ้คำตอบนี่คงไม่ต้องแปลแล้วมั้งเนี่ยนะ อย่างที่บอกนะ อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะคะทุกคนนะ ถามว่าเขาคิดยังไงแน่นอนนะคะ คนคนนี้วาดฝันเลยแหละนะคะ เหมือนว่าคุณน่ะอาจจะตรงใจตรงสเปคเขาแหละนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดให้เขาแบบขาดคุณไม่ได้อะนะคะ ตรงนี้นะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเวลาที่แบบสื่อสารเวลาพูดคุยกับคุณน่ะ มักจะทะเลาะแล้วก็มีในเรื่องของอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ไม่ได้ย่อท้อนะ มันเหมือนเป็นการพิสูจน์เป็นการทดสอบเขาเหมือนกันนะคะ เขาอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณ เขารักคุณนะคะ เนี่ย อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณรักคุณหลงคุณก็ว่าได้เลยแหละตอนนี้นะ ถึงแม้ไม่มีสถานะอะไรก็ตามนะ แต่คนสองคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ Lover อาจจะอยู่ในกลุ่มของธาตุลมด้วยก็ได้นะ มิถุนตุลกุมเนาะตรงนี้ เอาละค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด มาดูว่าแล้วความรู้สึกของคุณล่ะใบแรกนะคะ หกไม้เท้า ใบที่สอง โอ้โห สองถ้วย เหมือนนัดกันเลย ใบที่สาม สองดาบ อะสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ ผู้อ่านมองว่า คุณมองว่าในเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณน่ะ มันมีความแตกต่างกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติศาสนา หน้าที่การงาน บางครั้งคุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ คุณคิดว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะ เป็นคนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาจนวันสิ้นลมหายใจนะคะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเหมือนดาวลง เหมือนกับว่า เอ๊ะ ปัญหาเนี่ยนะคะ เขาจะเลือกเราไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือกเราแล้ว ความรักความสัมพันธ์ที่เขามีให้เราอะนะคะ มันจะยั่งยืนไหม หรือมันต้องมีแบบอุปสรรคเหมือนเรื่องราวที่ผ่านมา เลยทำให้คุณสับสนนะ รักนะ แต่แบบรู้สึกว่ายังสับสนนะ ในความรู้สึกของตัวเอง นี่คือความรู้สึกของคุณ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนจะเป็นยังไงไพ่ใบแรกนะคะ ราชินีถือถ้วยนะ ใบที่สอง วงล้อโชคชะตา ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่เดอะสตาร์นะ โอ้ ไพ่สวยมากเลย อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ อ่ะ บอกได้เลยว่าต่างคนต่างรักกัน ต่างคนต่างต้องการนะคะ ต่างคนต่างแบบขาดกันไม่ได้ แต่ทั้งคู่เป็นคนมีอีโก้สูง แล้วก็เป็นผู้ร้ายปากแข็งนะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนยังไงก็หนีกันไม่พ้นนะ วงล้อโชคชะตานะ จักรวาลได้ผลักคุณกับเขาได้มาเจอกันได้มาคู่กันแล้ว เพราะฉะนั้นจะหนียังไงก็หนีไม่ได้นะคะ เพราะหัวใจของคุณกับเขาอ่ะมันได้ผูกกันไว้ตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ เนี่ย The Star นะคะ การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงสถานะเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะ คุณกับเขาอาจจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ขอแค่แบบเปิดใจรับฟังปัญหานะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจักรวาลได้จัดสรรแล้วว่าคุณกับเขานะคะ มันเหมือนคู่แท้ที่หากันเจอนะคะ นี่ก็คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะของคนที่ อ่าอยู่ในกลุ่มของธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่มีประเด็นความรักนะคะ สถานะไม่ชัดเจน ต่อมาเรามาดูให้กับคนโสดมั่งนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะหนึ่งเหรียญใบที่สองนะคะสามดาบ ใบที่สามนะคะไพ่ Hierophant นะ ใบที่สี่นะคะ High Priestess ใบที่ห้า Devil ใบที่หกไพ่ The Fool นะ เอาละค่ะทุกคน คนโสดธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูผู้อ่านมองว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ของคนโสดนะ คุณน่าจะพักกายพักใจนะคะ เพราะที่ผ่านมานะ คุณพยายามแบบมองหาความรักมองหาในสิ่งที่แบบเหมาะสมกับตัวคุณพยายามประคับประคอง บางคนได้ดีกว่าคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือบางคนได้ดีกว่าคนทางไกลต่างชาติ ต่างภาษาเป็นได้ทุกสาขาอาชีพ คุณน่าจะเคยดีกว่าคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบฉาบฉวย เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงเวลาที่แบบคุณเหงานะคะ มันก็เลยเป็นความรักที่แบบรักแบบลับๆนะคะ คุณอาจจะได้ดีลกับคนที่เขามีเจ้าของ คนที่แต่งงาน คนที่ไม่โสด หรือคนที่เขามีแฟนนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าคุยบางคนก็ถึงขั้น สิบแปด บวกแล้วก็ได้นะคะนะ ก็ยังตัดกันไม่ขาดที่ผ่านมานะคะคุณพยายามนะคะ ทุกวันนี้นะพยายามแบบว่าไม่คิดไม่สื่อสารไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะคุณต้องการอิสระให้กับตัวเอง ต้องการเยียวยาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายด้านจิตใจนะคะนะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยก็เป็นคนมีหน้าตาทางสังคมนะ อ่าแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของนักธุรกิจด้วยก็ได้นะนะคะ คนคนนี้เนาะนะคะ คุณรู้สึกเสียใจมากในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ ถึงแม้ว่าแบบเรามีความรู้สึกดีๆต่อกันแต่สิ่งที่คุณเสียใจก็คือเราอะเจอกันช้าไป เพราะฉะนั้นนะ คนโสดนะในกลุ่มของธาตุไฟผู้อ่านมองว่า เดือนกันยายนนี้คุณน่าจะได้เยียวยาหัวใจของตัวเองก่อนนะคะ มาดูซิว่า จะมีคนเข้ามาไหมนะ ไพ่ใบแรกนะคะ เจ็ดถ้วย ใบที่สองนะคะ ราชาถือเหรียญ ใบที่สามนะคะ เดวิล โอ้โห เป๊ะเลย ผู้อ่านมองว่ามีคนเข้ามานะ หลากหลายสาขาอาชีพนะคะ แล้วก็แต่ละคนที่เข้ามาเห็นไหมคะว่าเจ็ดถ้วยอ่ะ เหมือนเข้ามาขายฝันนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบชุ่มฉ่ำเป็นแค่แบบช่วงระยะเวลานะคะ แต่สุดท้ายนะ คนกลุ่มนี้นะ พอได้สื่อสาร พอได้สัมพันธ์นะ หรือได้พูดคุยหรืออะไรก็ตามนะคะ เขาก็จะนึกถึงในเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีหน้าที่การงานของเขา บางคนก็อาจจะมองว่าเออไม่เป็นไรหรอกแบบแค่แบบคุยผ่านๆโน่นนี่นั่นนะ ก็มีหลากหลายสาขาอาชีพที่เข้ามาหาคุณนะ แต่ที่แน่ๆก็คือคุณเหมือนจะเจอกับรักเก่าๆ คนเก่าๆ หรือมักจะเจอเรื่องราวที่แบบว่าคล้ายๆที่ผ่านมา แล้วก็คนกลุ่มนี้เหมือนเดิมอยู่ในกลุ่มธาตุดินเหมือนเดิมนะคะ ที่มาแบบอ่าค่อยๆที่แบบตะเลาะตะเละเนี่ยเหมือนกับว่า ขายฝันให้คุณเข้ามาจีบ พูดง่ายๆคือหวังผลประโยชน์ ถ้าเกิดคนเข้ามาช่วงนี้ไม่มีใครจริงใจ เพราะฉะนั้นนะ อ่าธาตุไฟคนโสดนะ คุณควรจะเยียวยาตัวเองก่อนเนาะนะคะ อ่า เยียวยาตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ ถ้าแข็งแรงถ้าพร้อมแล้ว ค่อยเปิดรับรักใหม่ๆนะคะนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุไฟเนาะ ทั้งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดนะคะ ยังไงก็ต้องอ่าขอให้ทุกท่านนะสมหวังเนาะ อย่าไปซีเรียสอะไรมาก บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับเรา และที่แน่ๆคือขออ่าโทษมากๆเรื่องของเสียง บางทีมันอาจจะขาดหาย หรือบางทีอาจจะไม่ชัด หรือบางทีอาจจะมีเสียงแทรก ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะนะ เอาละค่ะทุกคนนะ ก็ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ